สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาประมาณเกือบเกือบเดือนที่ผ่านมานะครับ เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับภรรยาปรากฏว่ามีคนร้ายนะฮะมาข้างๆแล้วก็อาวุธปืนเนี่ยฮะจ่อแล้วเหนี่ยวไก คือยิงสามีเขาต่อหน้าเขาอะครับคุณผู้ชมครับที่สำคัญนะฮะชายคนนี้เนี่ยมีลูกอายุเจ็ดขวบด้วยณวันนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วนะครับรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครยิงแต่ยังจับไม่ได้เพราะมีกระแสข่าวออกมาเหมือนกันว่ามีคนเนี่ย พาหลบหนีอยู่ แล้วเรื่องราวเหล่านี้มันจะเป็นยังไงต่อไปแต่แน่นอนครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันไม่ได้มีแค่เรื่องราวแค่ตรงนี้มันมีเหตุก่อนหน้านี้มาอีกนะครับเพราะว่าคนที่เสียชีวิตนะครับที่ชื่อว่าบุ๊กเนี่ยนะฮะที่เป็นสามีเนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยไปก่อเหตุนะฮะมีเรื่องมีราวกับพี่ชายของผู้ก่อเหตุคนปัจจุบัน มันสืบเนื่องกันมาจนกระทั่งคนที่ไปก่อเหตุเขาประกาศว่าแก้แค้นสิบปีก็ไม่สายแล้ววันนี้เขากลับมาจริงๆนะฮะแล้วก็มาสังหารชายคนนี้ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะเราจะพูดคุยกับทางภรรยาผู้เสียชีวิตนะครับคุณสุมารีหรือคุณสุ มีคุณสุเทพนะฮะเป็นพ่อของคุณบุ๊กแล้วก็ยังมีทนายรณรงค์แก้วเพชรครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะฮะมานั่งอยู่กับเราด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนพูดคุยกับพี่รงพี่รงสบายดีนะครับ
สบายดีครับ
เมื่อวานคุยกับทนายตั้มไป
ครับ
ได้ดูไหม
ดูครับ
ดูนะฮะ
ก็ดีนะที่ทนายตั้มได้ชี้แจงทุกอย่างด้วยตัวเอง
ครับ
ส่วนทัวร์จะไปลงฝั่งไหน ผมว่ามีทัวร์ทั้งสองฝั่งแน่นอน
อ่า
พี่หนุ่มก็เป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากทัวร์
แต่ผมก็เฉยๆนะฮะคือแต่อย่ามาด่าผมผมด่ากลับ เออแต่ถ้าเกิดว่าใช้เหตุผลคุยกันผมก็ต้องบอกบอกว่ามันมีสองเดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยกันนะฮะขอชี้แจงแต่ถ้าเกิดได้คุยกันเนี่ยผมก็มองว่ามันมีสองมุมมองถูกไหมฮะคือทนายตั้มมาอีกมุมหนึ่งเนี่ยผมก็จำเป็นต้องพูดอีกมุมหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมฮะผมจะไป
มันต้องถามไง มันต้องถาม
เออผมต้องถามพอผมถามไปแฟนคลับลุงพลมาว่าผมว่าถามแบบนี้ได้ยังไงอ้าว
อ่ะมัน
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากัน มาคุยอย่างนี้ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมก็ตามข่าวเรื่องนี้มาเหมือนกันขอโทษอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบเอ็ดปีนะคุณพ่อมีลูกกี่คนครับ
มีทั้งหมดสามคนครับ
มีลูกหมดสามคนคุณบุ๊กเป็นคน
กับ คนโตครับ
เป็นคนโตคุณบุ๊กก็คือที่อยู่ในรูปนี้
ครับผม
นี่นะครับ ผมขออนุญาตถามภรรยา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
วันนั้นไป ไปเดินเขาพาไปเดินเล่นที่ป่าปาค่ะ
ครับ
ไปเดินออกกำลังกาย
อืม
แล้วก็เดินเล่นเสร็จก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ
ครับที่นครปฐมนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปติดไฟแดงอยู่ตรงสี่แยกเวลอะค่ะ
ครับ อืม
เราก็คุยกันปกติอะค่ะพอจอดอยู่แล้วแป๊บหนึ่งอะก็มีวัยรุ่นขี่รถมาจอดข้างหน้าค่ะ แล้วก็วิ่งลงมายิงเลยค่ะแล้วก็วิ่งขึ้นรถไป
วิ่งลงมาแล้วจ่อยิงเลย
ใช่ค่ะ
คือคือตรงนั้นเนี่ยผมขออนุญาตนะฮะตอนที่วิ่งลงมาเนี่ยเขามีการพูดคุยหรือมีอะไรไหม
ไม่ไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ
แล้วทางคุณบุ๊กซึ่งเป็นสามีคุณเนี่ยเขาเห็นเขาเห็นแล้วเขาตกใจก่อนไหมหรือมีอาการอะไรไหม
เหมือนเหมือนมันเร็วมากค่ะพี่เหมือนว่าจอดแล้วก็วิ่งลงมายิงแล้วก็ขึ้นรถไปเลยค่ะ
ตอนนั้นใส่หมวกกันน็อกไหมคุณบุ๊ก
เขา ไม่ได้ใส่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ใช่
แล้วคนร้ายอะฮะ
ไม่ได้ใส่หมวกไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกค่ะ
คนร้ายก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกแสดงคุณต้องเห็นหน้าคนร้าย
ไม่ได้ เห็นค่ะ
จำได้
จำได้
คือเขายิงกี่นัดฮะ
สองค่ะ
ผมขออภัยนะครับเข้าตรงไหนบ้างครับ
เข้าตรงนี้ค่ะตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีแถวๆเนี้ยหนึ่ง
สองนัด
ค่ะ
เสียชีวิตตรงนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผมต้องขออภัยนะฮะเวลาคำถามผมอาจจะไปกระทบ ความรู้สึก ที่คุณเองก็เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยแต่ในเมื่อคุณต้องการที่จะให้ตามตัวคนร้ายเรื่องบางเรื่องอาจจำเป็นต้องถามต้องขออภัยจริงๆนะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นคุณได้มีการย้อนกลับไปดูไหมครับว่าชายคนที่มายิงสามีคุณเนี่ย เขาตามมาหรือเปล่าหรือเคยมีเหตุอะไรก่อนหน้านั้นไหมหรือว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย คุณไปเห็นชายคนนี้ตรงไหนหรือเปล่าหรือว่า สามีมีอะไรผิดปกติไหมในวันนั้น
มันไม่ปกติอะมันไม่มีอะไรผิดปกติอะค่ะแค่สวนกันเฉยๆแต่ไม่ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยอะค่ะ
อืมคือยังไงฮะคือสวนกันหมายถึงยังไง
หมายถึงว่า คือสวนกันนะคะเหมือนว่าสวนกันไปเฉยๆแต่ว่าหนูไม่ได้คิดอะไรแล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรด้วย
สวนกันกับใคร
กับสองคนที่มายิงนะคะ
สวนกับคนร้ายสวนยังไงฮะ
คืออยู่คนละเลนกันนะคะ
คือเห็นกันมาก่อนแล้ว
ขี่ขี่รถสวนกันเฉยๆอะค่ะ
ขี่รถสวนกันอย่างนี้
ใช่
เสร็จแล้วสามีทำยังไง
ไม่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เห็นไหมข่าวบอกมีพยักหน้าให้
ไม่ไม่ไม่ได้พยักค่ะไปพยักหน้าให้เพื่อนเขาที่หน้าสุราลมเฉยๆไม่ใช่สองคนนี้
ไม่ใช่สองคนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะตอนแรกมีข่าวคุณได้ยินใช่ไหม มีข่าวมาว่าทางคุณบุ๊กเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปเห็นคนร้ายแล้วพยักหน้าให้คนร้ายมันเลยตามมายิง
ได้ยิน ไม่
ไม่ใช่เรื่องนี้นะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า งั้นข่าวออกมาก็คือผิดนะตรงนี้
ผิด
เขาขี่มอเตอร์ไซค์สวนกับคนร้าย
ใช่
แล้วยังไงคนร้ายมันจอดแล้วหรือว่ามันวนกลับมา
เขาไปวนกลับมาแล้วมาจอดแล้วมาแบบว่าหนูติดไฟแดงอยู่ใช่ไหมคะแล้วเขาก็ขี่ ขี่มาจอดข้างหน้าแล้วเขาก็วิ่งลงมายิงเลย
คนนั่งซ้อนลงมายิง
ใช่ค่ะคนนั่ง
แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็หนีไปเลย
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ไปล้มอยู่ตรงเกาะกลาง
ไปล้มยังไงฮะลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
แบบ เหมือน ไปล้มอยู่ตรงมันจะมีเกาะกลางตรงกลางอะค่ะตรงไฟแดงเวลค่ะจะมีเกาะกลางอยู่ไปล้มอยู่ตรงนั้น
อืม อ่าแล้ว
แล้วเขาก็แบบวิ่งแต่ว่ารีบอ่ะรีบ เอารถขึ้นแล้วก็ไปเลยแล้วก็เห็นเห็นหน้าเขาอีก
เห็นหน้าคุณก็เห็นหน้าเขาด้วย
ใช่
หลังจากนั้นเขาประคองเขาวิ่งหนีหรือเขาเอารถหนีไป
ตอนที่เขาล้ม เอารถรถค่ะ
เอารถหนีไป
ใช่ค่ะ
นะฮะ หลังเหตุการณ์นั้นคุณเห็นหน้าคนแล้วคุณเคยเจอเขามาก่อนไหม
เคยเห็นผ่านๆค่ะ
คุณไปเจอ เขาเขาเป็นใคร
เขาล่ะ
อ่าเขาเป็นใครที่คุณบอกคุณเห็นผ่านๆเขาเป็นใคร
คือแฟนเคยเล่าให้ฟังว่าเขาอ่ะเป็นน้องของคนที่บุ๊กเนี่ย เคยไปยิงมาอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะเขาก็แค่บอกให้หนูระวังตัวบ้างอะไรอย่างนี้เวลาไปไหนอะไรอย่างนี้เพราะเห็นเห็นว่ามองมองสู่อยู่แล้วเขากลัวแบบว่าไม่มาทำเขาแล้วมาทำสู่แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่เคยบอกแบบนี้
เดี๋ยวนะคุณสุผมขออนุญาตคุยอย่างนี้นะฮะผมผมคุณอาจคุณตื่นเต้นใช่ไหมตอนนี้
ใช่
ใจเย็นนะครับไม่ต้องตื่นเต้นเพราะว่าสิ่งที่คุณเล่าออกมาตอนนี้ คนที่ดูอยู่สังคมที่มองอยู่เนี่ยเขาจะช่วยคุณนะครับแต่ขอให้คุณขออนุญาตนะฮะอาจจะต้องแบบลำเลียงคำพูดให้ชัดเจนสักนิดนึงนะครับสรุปว่าคุณเคยเจอหน้าคนยิงสามีคุณ
เคยเจอ
เขาอยู่ที่ไหนเขาเป็นใคร
คือว่าเจอ
เขาชื่ออะไร
พูดชื่อได้
พูดเลยฮะในเมื่อเขายิงสามีคุณผมไม่เห็นจำเป็นต้องมานั่งปิดอะไร
ชื่อโจ
โจ
ใช่
ชื่อโจมีชื่อจริงไหมฮะ
จำไม่ได้ค่ะพี่
อ่าพ่อรู้จักไหม
เคยรู้จักครับ
ชื่อโจนะฮะโจนี่เป็นใครครับเขาทำงานอยู่แถวๆนครปฐมหรือเขาทำอะไรอยู่
ครับ เขา ก็ ทำธุรกิจอะไรของเขาไม่ทราบแต่ได้ข่าวว่าเขาเป็นคนมีตังค์นะครับ
อืม เขาเป็นใครเขามามีส่วนเกี่ยวข้องโกรธแค้นอะไรกับบุ๊กเมื่อกี้ทางภรรยาเล่าให้ฟังมานิดนึงแล้ว
เขาเป็น ลูกพี่ลูกน้องกับคนที่น้องบุ๊กเนี่ยไปยิงครับ
คือครั้งหนึ่งบุ๊กเคยไปมีเรื่องกับชายคนหนึ่งคนคนนั้นชื่ออะไรจำได้ไหมพี่ของคนของโจ
ใช่ใช่ครับ เต้ยครับ
อะไรนะ
ชื่อเต้ยครับ
เต้ย
ครับผม
อ่า เพราะฉะนั้นในอดีตกี่ปีแล้วฮะเนี่ย
สิบสามปีแล้วครับ
สิบสามปีก่อนตอนนั้นบุ๊กอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นน้องบุ๊กอายุสิบเจ็ดปีครับ
อายุสิบเจ็ดปีบุ๊ก ลูกชายคุณพ่อสามีคุณไปมีเรื่องกับเต้ยเหตุการณ์ครั้งนั้นมันคืออะไรฮะไปมีเรื่องกันยังไง
คือเอ่อตามภาษาวัยรุ่นนะครับต่างคนก็ต่าง ทะเลาะกันแล้วก็มีเรื่องกัน แล้วเขาก็ไปเจอกันต่างคนต่างฟักปืนกันออกมายิงครับเพราะเขาไปทะเลาะกันหลายที่ครับในนครปฐมอ่ะ
คือสองคนนี่มีคู่อริกัน
ใช่ครับ
ทั้งบุ๊กทั้งเต้ยเจอที่ไหนไม่ได้ต้องทะเลาะกันต่อยกันชกกันฟันกันตีกันหลายครั้งหลายหน
ครับผม ใช่ ใช่ ครับ
สุดท้ายก่อเหตุต่างคนต่างเอาปืนยิงถล่มใส่กัน
ครับผม ยิงกันคนละนัดครับ
เอายิงคนละนัด
ครับผม
อ่าที่ไหนฮะอันนี้เหตุที่
ตรงนี้เกิดขึ้นแยกทันตะวันครับโรงแรมทันตะวันที่
แยกทานตะวัน
หลังเวลอะครับ
หลังเวล
ครับผม
เหตุการณ์ย้อนไปเมื่อสิบเจ็ดปีก่อนนะฮะ
ครับผม
สิบสาม
สิบสาม
อ่าสิบสามปีก่อนนะตอนนั้นตอนนั้นเขาอายุสิบเจ็ด
ครับผม
โอเคแต่ตอนนั้นคือ บุ๊กยิงแล้วเต้ยเสียชีวิต
เสียชีวิตครับ
บุ๊กเป็นไงฮะตอนนั้น
ตอนนั้นถูกคดีครับ
อืม
ถูกเอ่อ ถูกคดีตอนนั้นนบุ๊กอายุสิบเจ็ดนี่ โดนคดี เอ่อจากศาลเยาวชนครับ
ครับ
เพราะว่าเขาติดเยาวชนครับ แล้ว
ติดไปกี่ปีฮะ
น่าจะสองสามปีครับแล้วคุณพ่อก็ได้เยียวยา ทางฝ่ายผู้เสียหายไปบ้างครับ
พ่อเยียวยาแล้ว
ครับผมแล้วก็
ก็ไปไปขอโทษที่บ้านของของเต้ยไหม
ไม่ไม่ได้ไปครับ
อ่าแล้วเยียวยายังไงฮะ
เยียวยาที่ศาลครับ
ครับ
ผมก็เข้าไป เอ่อรับรับผิดชอบว่าอยากจะช่วยเหลือเขาอะไรแบบนี้
ครับ
ก็ได้ช่วยเหลือเขาไปเงินจำนวนหนึ่ง
ครับเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆสิบสามปีก่อนนะฮะบุ๊กเคยไปก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับเต้ย แล้วต่างคนต่างยิงกันคนละนัด แต่ว่าคนที่เสียชีวิตคือเต้ยเต้ยเนี่ยมีน้องชาย ก็คือโจ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วยังไงฮะโจคือเขายังแค้น
คือผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นความแค้นของเด็กนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยโจเนี่ยแค่ยี่สิบสี่ ย้อนไปสิบสามปีที่แล้วอะโจนี่เพิ่งอายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบเขาไม่น่าจะมีความคิด
ที่จะมาฆ่าใครได้
ที่จะมาเครียดแค้นหรือว่าจะมาปลูกฝังอะไรได้
เออ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นความปลูกฝังจากผู้ใหญ่หรือไม่ก็เพื่อนฝูง
อืม
เสียมากกว่า
อย่างเช่นว่า
เขาก็ปลูกฝัง
ไอคนนี้มันยิงพี่มึงนะ
ใช่ครับในทำนองนั้นนะครับ
อ่า ไอคนนี้มันยิงพี่มึงนะมึงต้องแก้แค้นมันนะมึงต้องตามเก็บมันให้ได้นะ
ใช่ ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตนะ จำไว้นะอะไรแต่แต่ผมเนี่ย ก็อโหสิกรรมให้เขาครับเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่า จะเอาชีวิตไปแลกด้วยชีวิตอีกผมก็อยากจะให้มันจบลงในรุ่น รุ่นนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมคิดแบบนั้นผมก็ต้องสั่งสอนลูกของน้องบุ๊กอีกว่า คนนี้นะฆ่าพ่อ ต่อไปนะต้องล้างแค้นหรือเอาชีวิตมา
เป็นแค่ลูกบุ๊กก็ต้องไปฆ่าโจอีก
ใช่
มันก็ไม่จบมันก็วนไปเวียนมา
ใช่ครับ
อืม
ผมก็คิดว่าน่าจะจบให้รุ่นนี้ ก็ดีกว่า ผมก็อโหสิกรรมให้เขาครับแต่อยากจะให้เขามาได้รับ ผิดชอบ ในส่วนที่เขาทำไปคือ
ก็คือรับโทษทางกฎหมาย
รับโทษทางกฎหมาย
อ่า
ไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้ลอยนวลอยู่แบบนี้
ครับ
นี่ระยะเวลานี้เดือนกว่าแล้วครับ
อืม
ยังไม่สามารถจะจับคนร้ายได้เลยทั้งๆที่รู้แล้วว่าเป็นใคร
ครับ
ผมว่า ตำรวจนะฮะ ทำงาน ได้เร็วมากแต่
เดี๋ยวนะเร็วมากใช่ไหม
เร็วมากครับเร็วครับ
ไม่ใช่เร็วใช่ไหม
ครับไม่ใช่เร็ว
เดี๋ยวนะผมสะกดผิดว่าสระเอลอลิงวอแหวนน่ะเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เร็ว
ไม่ใช่ครับ
อะไรอะ
รอ รอลิงวอแหวนครับสระเอรอลิงวอแหวน
ตำรวจทำงานได้เร็วมาก
ครับ
ขอโทษทำไมครับคุณพ่อครับ
เพราะผมคิดว่าดูจากคดีอื่นๆนะครับ ไม่ไม่ถึงห้าวันสิบวันก็จับได้
อืม
ถ้าคิดจะจับ แต่ผมมองว่านี่น่าจะมีอิทธิพลนะครับ ถึงไม่สามารถจับได้
ฮะ
ผมเคยจำคำพูดของทนายอัจฉริยะครับตำรวจไทยเนี่ยทำได้ทุกอย่าง
อืม
ยกเว้นเสียว่าจะไม่ทำแค่นั้นเอง
อืม
นี่ขนาดคดี เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยครับ ยิงกัน ขนาดหนีไปอยู่ศรีชายังไปตามตัวมาได้เลย
ยังจับได้เลย
ใช่แล้วนี่ยิงกันกลางเมืองนครปฐมนะครับ กล้องวงจรปิดเยอะแยะ
ตัวก็รู้ด้วยภรรยาก็เห็นหน้าอีก
ตัวก็รู้ด้วย ใช่ยังไม่ไปเอาตัวมาได้นี่ผมก็งงกับการทำงานของตำรวจจริงๆ
ขอโทษนะฮะคนที่ชื่อโจเนี่ย เขาเคยประกาศโพสต์ใน Facebook ไหม
ใช่ครับน้องสุบอกครับ
อ่ะน้องสุยังไงลองเล่าให้ฟังสิ
ไม่ คือว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนของบุ๊กนี่แหละค่ะบอกว่าโจเนี่ยโพสต์ใน
เออ
Facebook บอกว่าแค้นสิบปีก็ยังไม่สาย
แก้แค้นสิบปีก็ยังไม่สาย
ใช่ ใช่ค่ะ
ความหมายที่ทางสุกำลังจะบอกว่าที่เขาลงแบบนั้นน่ะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีความแค้น ในตัวบุ๊กอยู่ที่ไปยิงพี่ชายเขา
ใช่ค่ะ
ก็เลยตามมาแก้แค้นในวันนี้
ค่ะ
อืม เขามีโพสต์อะไรนอกจากนั้นอีกไหมฮะ
พอพอมันพอเขาเกิดเรื่องยิงนี้เสร็จเขาก็ปิดเฟซไปแล้วมันไม่มีอะไรแล้วอะมันดูไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ แล้วตำรวจตอนนี้ก็คือมั่นใจถูกไหมครับว่าเป็นคนนี้
ใช่ครับ
อืม เขาโพสต์ก่อนที่เขาจะมายิงนานไหม
อืมปีนี้มั้งคะปีที่แล้วค่ะปีที่แล้วน่าจะปีที่แล้วนะคะ
อ่าแฟนเราถูกยิงเดือนธันวา
ธันวา
นะธันวาวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ธันวาเขาน่าจะโพสต์เขาน่าจะโพสต์ก่อนที่มันถึงวันยี่สิบสี่ป่ะกี่นานแค่ไหน
โพสต์โพสต์ก่อนนะคะ
นานแค่ไหนพอจะจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วค่ะ
อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับ พ่อเห็นบอกว่าตัวฝั่งของเอ่อคนที่ยิงเนี่ยรู้สึกจะมีโทรศัพท์ปริศนามาหาทางครอบครัวพ่อเหรอ
ใช่ครับ
ยังไงฮะ
คือเขาโทรผ่านน้องชายมาครับ
ว่า
ว่าอยากจะเข้ามาคุยเกี่ยวกับเรื่องคดีกับผม
ใครอยากจะเข้ามาคุย
ก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลในนครปฐมครับ
เขาเขาเขาพูดว่ายังไงไหนพ่อลองเล่าให้ฟังสิอ่ะ
ก็โทรมาทำนองว่า เอ่อก็รู้จักกันทั้งสองฝ่าย
อืม
เพราะว่าฝ่ายนู้นก็เข้ามาขอร้องเขา ให้เขาเนี่ย เข้ามาคุยกับทางผมเพราะว่า คนคนนี้ก็รู้จัก ทางบ้านผมครับ
อืม คนที่โทรมาเคลียร์ให้เนี่ยรู้จักทั้งสองฝั่ง
ครับ ใช่เขาบอกเขาก็เป็นคนกลาง
อ่า อืม
ซึ่ง ทางนู้นก็รู้จักทางนี้ก็รู้จักเขาก็ทำใจลำบากเพราะว่าเขามาขอร้อง
อืม ตัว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 พ่อเองกลัวไหมทุกวันนี้
ก็กลัวอยู่ครับ เพราะว่า เอ่อเขาก็เป็น พูดพูดง่ายๆว่าก็มีอิทธิพลในนครปฐมครับ
คนที่ยิงเนี่ยเหรอฮะ
คนที่ยิงก็มีครับ
คนที่ยิงมีอิทธิพลในนครปฐมด้วย
ครับผม
อืม
เพราะว่า คุณพ่อเขาเนี่ย ก็กว้างกว้างอยู่ฮะในนครปฐม
พ่อของคุณยิงกว้างขวาง
ครับผม
อ่าแล้วแล้วเอ่อพ่อได้บอกเรื่องราวทั้งหมดให้ตำรวจฟังหรือยัง
ก็บอกครับ
บอกไหมว่าผมกลัว ว่าเนี่ยยังจับไม่ได้เขาตำรวจให้เหตุผลว่าอะไร
บอกครับ ตำรวจว่าพี่กลัวเหรอพี่กลัวเหรอเขาเขาเรียกผมพี่ฮะ
อ่าพี่กลัวเหรอพี่กลัวเหรอ
ผมก็บอกผมก็กลัว ก็ตำรวจก็ถามพี่กลัวเหรอพี่กลัวเหรอ
ถามอยู่แค่นี้
ใช่ครับ
แล้วทำไมเขายังจับไม่ได้เขาบอกไหม
เขาก็บอกว่าเขากำลัง ตามตามเรื่องอยู่ พยายามเช็คสัญญาณโทรศัพท์ จากฝั่งทางญาติของผู้ยิงเนี่ยเขาก็บอกมันไม่มีการเคลื่อนไหว
อืม
เลยใดๆทั้งสิ้นเลย ผมก็อยากทราบเหมือนกันว่ามันเป็นขอมดำดินหรือเปล่า โอ้โห
เออเออ
ไม่มีได้ยังไงการเคลื่อนไหว
อืม
ถ้าตำรวจจะสืบทราบเนี่ยผมคิดว่าสืบได้แน่เพราะการเคลื่อนไหวอ่ะคนเราต้องกินต้องใช้
อ่า อืม
อยู่ทุกวันจะมีคนเอาข้าวไปป้อนถึงปากเลยเหรอ ผมคิดว่าเขาเนี่ยต้องมีที่ซุกอยู่ที่ไหนที่หนึ่งในนครปฐมหรือว่าต่างจังหวัด
คิดว่ายังอยู่ในนครปฐมไหม
ไม่แน่ใจครับอันนี้
อ่า
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
แต่แน่นอนมีคนสยายปีกป้องไว้อยู่
ใช่ผมมั่นใจ
อันนี้มั่นใจ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามีคนป้องอยู่ตอนนี้
ครับผมต้องมีคน ปกป้องเขาอยู่แน่นอน
ครับญาติพี่น้องของคนที่ยิงของโจเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ที่นครปฐมไหม
อยู่ครับ
ก็ยังอยู่
ครับผม
เขาไม่ได้มีการติดต่อกันเลยหรือไงใช่ไหม
ใช่ ผมก็ยังงงเขาก็มีลูกมีเมีย
แม่เขายังอยู่ไหมพ่อเขาอยู่ไหม อ๋อเมียลูกเขาก็มี
มีมีลูกมีเมีย
อยู่ในนครปฐมหมดเลย
อยู่ในนครปฐมหมดเลยพ่อแม่มีหมด
อืม
แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่า มันจะเป็นไปได้ไงอยู่ๆคนเราจะ ย้ายจากที่หนึ่งไปอยู่ที่หนึ่งโดยที่แบบไม่รู้จักใครเลยเนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้ครับผมมองตามหลักทฤษฎีจริงๆ
พ่อกับสุเองตอนนี้กลัวความปลอดภัยไหม
ก็กลัวครับ ผมคิดว่าถ้าสุเนี่ย เขาทุกวันเนี่ยเขาขาดเสาหลัก ซึ่งเป็นลูกชายผมเนี่ยเขาทำมาหากินเนี่ย ทุกวันนี้เขาก็ยังไปขายของตามตลาดนัดอยู่
อืม
แต่เขาก็ต้องลำบากขึ้นเป็นสองเท่าเพราะว่าน้องบุ๊กเนี่ยเป็นคนไปตั้งร้านเปิดร้าน
อืม
เองตอนนี้เหลือผู้หญิงคนเดียว คุณหนุ่มลองคิดดูดิครับว่า เขาลำบากขนาดไหน
ต้องดูลูกด้วยเลี้ยงลูกด้วย
ใช่แล้วต้องดูลูกอีกด้วย
อันนี้คือร้านคุณนะอันนี้ตอนถ่ายกับบุ๊กนะ
ใช่ค่ะอันนี้ที่ถนนคนเดินค่ะ
ครับผม
ที่ถนนคนเดินนะก็คือบุ๊กเนี่ยหลังจากที่เคยเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนทะเลาะเบาะแว้งกับเต้ยอ่าเคยมีเหตุการณ์จนกระทั่งตัวบุ๊กเองเนี่ยต้องไปอยู่ในสถานพินิจหลังจากนั้นออกมาไปอยู่มาสามปีออกมาปุ๊บเนี่ยเคยไปก่อเหตุอะไรอีกไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยฮะ
ก็มาทำมาหากินแบบนี้
ครับ
อ่ามีลูกมีเมีย
เข้าวัดเข้าวา
อย่างนั้นเลย
ครับผม
นี่คือเข้าวัดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่เคยมีเหตุไปก่อเรื่องอะไรอีก
ครับผมไม่มีเลยครับเขากลับตัวได้ผมก็ยอมรับนะครับว่าลูกผมเนี่ยก็เกเรตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
ทุกคนนะครับชีวิต คนเราทุกคนอ่ะผ่านวัยรุ่นมา
เออผมก็ยอมรับผมก็เกเรอ่ะ
ก็ ต้องเกเรครับผมก็เคยเกเรแต่ไม่ถึงขั้นขนาดชักปืนยิงกันก็มีกันแค่ชกต่อยเตะตีอะไรกันแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
อ่า แต่ในแต่ครั้งนั้นคือเต้ยเนี่ยไปชักปืนยิงกัน
ใช่
ทั้งเขาก็ยิง
ครั้งเขาก็ยิง
บุ๊กกับเต้ยนี่ยิงกันแต่เต้ยดันตายน้องชายเขาอาจจะแค้น
ครับผม ครับผม ใช่
แต่พ่อเชื่อว่าน่าจะมีคนไปเป่าหู
มีแน่นอนครับคุณหนุ่มลองคิดดูเด็กแค่สิบขวบอ่ะ มันจะมีความคิดได้ยังไงว่าสักวันหนึ่งต้องมาแก้แค้นให้พี่ชาย มันมันเป็นไปไม่ได้หรอกต้องแล้วแล้วระยะสิบสามปีนะฮะคุณหนุ่ม
อืม
ถ้าไม่มีคน เอ่อ พูดง่ายว่า ฝังใจเป่าหูพูดอะไรให้ทุกวันเนี่ยเด็กคนนี้มันจะมาคิดได้ยังไงว่าเอ้ยนี่ยิงพี่ชายมัน
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วมันจะกลับมาแก้แค้น ผมว่าผู้ใหญ่นี่แหละที่เป็นคน เสี่ยมเป็นคนสอน แล้วก็ไม่กล้าที่ลงมือกระทำเอง ผมบอกตรงเลยผมอะกลัวกลัวกลัวพ่อ เต้ยเนี่ย จะเป็นคนมาล้างแค้นให้ลูกชายเขา ตอนแรกผมผมหวั่นใจเลย
เออแต่ก็ไม่ใช่
แต่แต่กลับไม่ใช่กลับเป็น
เป็นตัวน้องชาย
เด็กเออเป็นเด็กคนนี้
เขาเขาพ่อเดียวแม่เดียวกันเลยใช่ไหมโจโจกับเต้ยนี่พ่อเดียวกันแม่เดียวกันไหม
ซึ่ง ใช่ครับเป็น เป็นพ่อเดียวไม่ครับเป็นพ่อเดียวกันแต่คนละแม่
อ๋อพ่อคนคือโจเนี่ยเป็นน้องของเต้ยซึ่งพ่อเดียวกันแต่แม่เนี่ยคนละคน
ครับผม ครับผม
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วแต่วันนี้พ่อกับทาง สุเองก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงว่าไม่รู้ว่าจะถูกกลับมาแก้แค้นมาอะไรมาปิดปากมาอะไรยังไงหรือเปล่าถูกไหมฮะตำรวจให้ความคุ้มครองไหม
ไม่อะครับ
ฮะ
ก็ไม่มีอะไรเลยครับไม่ไม่มี
ทุกวันนี้ก็
ครับ
กูจับอยู่ตามจับอยู่เท่านั้น
ครับผมแค่ว่าออกหมายจับแล้วตามจับอยู่ตามจับอยู่ ผมผมคิดว่าถ้าเกิด ตำรวจเนี่ยจะจับจริงๆผมว่าจับได้
อ่ะ
ผมมั่นใจเลยครับ
พี่รณรงค์เรื่องนี้มองไงอ่ะถึงพี่ละอ่ะ
รอนานเกิน
ฮะ ยังไงพี่
คือต้องบอกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าทางครอบครัวเนี่ยเข้าใจว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
อืม
ก็สามารถที่จะเอาหมายจับเนี่ยไปที่กองปราบปรามให้ทางกองปราบปรามเนี่ยช่วยติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้
ครับ
คือเนี่ยสามารถพรุ่งนี้ไปยื่นได้เลย ไม่ไม่ต้องรออะไร จะไปที่สตชด้วยก็ได้
อยากไปไหมล่ะพ่อไปไหมพี่มีใครช่วยดูไหมล่ะ
เดี๋ยวไปที่กองปราบให้เขาเจอตัวมันก่อน
อ่า
ถ้าถ้าบอกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ซึ่งนครปฐมเนี่ยมีเหตุยิงกันแบบนี้เยอะ เดี๋ยวก็พ่ออาจจะต้องไปตามต่อนะว่าสำนวนหลักฐานทำแน่นหรือเปล่านะหลายๆคดีมันก็มันก็มีปัญหา
อืมอืม
เพราะงั้นเนี่ยตัวนครปฐมถ้าถ้ามั่นใจว่ามีอิทธิพลเข้ามาแทรกแซงเนี่ยพ่อขอกองปราบไปทำเลย ไม่ต้องรอท้องที่ทำเพราะว่าท้องที่อาจจะทำไม่ไหวก็ได้
อืม อือหือ
คือคดีเนี่ยมันเกิดยิงกันช่วงไฟแดงเลยใช่ไหม
ครับผมกลางเมืองเลย
แล้วต่อหน้าในพื้นที่ เป็นเหตุอุกฉกรรจ์ผ่านมาเป็นเดือนยังจับไม่ได้เนี่ย พื้นที่ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ
อือหือ
เรื่องความปลอดภัยอ่ะคือถ้ามายิงกันแถวบ้านผมอย่างนี้นะเขาต้องรีบจับให้ได้เลย
อืม
แล้วนี่ยังมีคนที่มีเส้นมีสายโทรมาเคลียร์อีก
ครับ
ผมผมว่านี่น่ากลัว ในความรู้สึกของประชาชนว่าเนี่ยน่ากลัว อยากให้ตำรวจเนี่ยทำให้เป็นคดีที่ ต่อไปเนี่ยนครปฐมต้องไม่มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีก
อืม
มันต้องไม่มีเหตุว่ายิงกันตายแล้วจับไม่ได้อย่างนี้อีกไม่งั้นเนี่ยคนอื่นๆเขาก็ใช้วิธีแบบนี้ไปแก้แค้นกันเองหมด
อืม
วันนั้นเนี่ยกฎหมายในนครปฐมก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะงั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนของตำรวจต้องทำให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์เราคงไม่อยากเห็นลูกไปล้างแค้นแทนพ่อ น้องชายไปล้างแค้นแทนพี่ชาย มันเราไม่ได้อยู่ในสังคมแบบนั้น
อืม
เว้นแต่ว่านครปฐม ในพื้นที่ ทำให้มันทำให้กฎหมายมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ในความรู้สึกของประชาชน
ครับอันนี้คือขึ้นอยู่กับสภ.เมืองนครปฐมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสภ.เมืองนครปฐมเลยครับ
ทางเราก็ติดต่อไปที่ผู้กำกับของทางสภ.นครปฐมนะฮะแต่ว่าผู้กำกับบอกว่าไม่สะดวกขอขอทางผู้การกับทางรองผู้การแล้วใช่ไหมฮะ อ่าแต่รองผู้การยังไม่อนุญาตให้คุย แล้วก็เดี๋ยวจะมีการประชุมเรื่องนี้กันในวันนี้ บังเอิญ พ่อมาออกประชุมวันนี้ละ พ่อหัวเราะอะไรฮะ ทำไมพ่อขำอย่างนั้นครับ
วันนี้วันอะไรครับ วันนี้วัน พุธใช่ไหมครับ
ว่าวันพุธนะ พุธที่สิบ
เอ่อ ผู้กำกับเคยบอกว่าประชุมทุกวันอังคาร แต่นี่มันเป็นวันพุธผมว่า <laughs> มันมันไม่น่าจะมีการประชุมครับ
อุ้ย
อืม
เพราะเพราะเพราะผู้กำกับบอกกับผมว่าจะประชุมทุกทุกวันอังคาร
ครับ
ทุกๆคดี
อืม
พรุ่งนี้คุณพ่อก็เอาหมายจับที่โรงพักนะวันนี้วันนี้กลับไปจาก
ครับผม มีได้มาแล้วครับผมได้มา
เอาหมายจับแล้วเดี๋ยวไปยื่นในหน่วยงานอื่นให้เขาช่วยจับเพิ่ม
ครับผม
ท้องที่ก็จับของท้องที่ไปแต่ว่าพ่อก็ไปให้ทางกองปราบช่วยเขาจับเพิ่มก็ได้อันนี้เป็นสิทธิ์ของประชาชนไม่ใช่ว่าพิเศษกว่าคนอื่นเขาเห็นว่ามันมีหมายจับอยู่อยากให้ช่วยตามคนร้ายให้หน่อยเผื่อว่ามือปืนเนี่ยไปซุกอยู่ในกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ครับ
แล้วทำให้ข้าราชการบางหน่วยงานเนี่ยไม่กล้าจับในพื้นที่ อันนี้เห็นใจอันนี้เข้าใจนะอันนี้เข้าใจเลยว่ามันเป็นยังไง
ครับ อืมนะฮะ
ถ้าคดีเนี่ยนะฮะไปยิงกัน ในกลางป่าหรือว่าที่มืดๆเนี่ยผ่านมาเป็นเดือนผมจะไม่ว่าเลยคุณหนุ่ม
อืม
ตอนนี้มันกลางแยกไฟแดงเลย
กลางถนนน่ะ
โอ้โหกลางถนนแล้วกล้องนี่ผมไม่เชื่อว่าตำรวจจะไม่มีความสามารถไล่กล้อง ไป
อืม
จนถึง ถึงจุดที่เขาไปอยู่
ไม่อะไรนี่มันนานมากนะเนี่ยมันเดือนกว่านะตั้งแต่
ได้
ครับ
ธันวาเนี่ยนี่เข้ากุมภาแล้วอะ
ครับผม
เออมันนานมากนานมากทุกวันนี้สู่ใช้ชีวิตอยู่ยังไงครับ
ค่ะ
ดูแลลูกกันยังไง
มันลำบากค่ะพี่ ทุกวันเคยมีเขาอยู่ใช่ไหม เคยอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันไปขายของเงี้ย อะไรที่ของนี่มันอย่างเขาเป็นคนยกเป็นคนตั้งร้านหมดทุกอย่าง แต่พอเวลาเหลือหนูคนเดียวเนี่ย หนูก็ต้องรบกวน แบบ
คนอื่นเขา
ทางใช่ค่ะ
อืม คือวันนี้สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการ ให้จับตัวคนร้ายให้ได้
ค่ะ อยากได้ความยุติธรรมค่ะ
ถูกไหมฮะ อยากได้ความยุติธรรมคือถ้าอ่ะผมขอโทษนะพ่อจุถ้าเราจะมองย้อนกลับไปอ่ะครั้งหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าทางบุ๊กเองเนี่ยทางลูกพ่อทางสามีคุณเองเนี่ยก็เคยไปก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับทางเต้ยแล้วก็ไปยิงเขาตายมาก่อนแต่ครั้งนั้นพ่อกับสุก็บอกว่าเขาก็ชดใช้กรรมไปแล้ว
ใช่ครับ
เขาก็อยู่ติดติดคุกติดตารางอะไรไปแล้ววันนี้เขาออกมาเขามีชีวิตใหม่ มีลูกมีเมียขายของบรรทังชีวิตไปเรื่อยๆทุกวี่ทุกวันดูแลลูกเมียไป แต่อยู่ดีๆน้องชายของคนที่เคยเกิดก่อเหตุกับเขาเนี่ยเคยเคยเคยถูกเขายิงเนี่ยกลับมาแล้วมายิงมันก็ต้องแยกกันให้ชัดเจน ถูกไหมฮะอ่า
ผมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับ
อืม
ผมก็ อยากจะเรียกร้องให้เขาเนี่ยกลับมาชดใช้ ในสิ่งที่เขาทำ แค่นั้นเองคือมาติดคุกหรือติดตาราง
อืม
กับการในสิ่งที่เขาทำลงไปฮะ
ครับอีกคนหนึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นใคร
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเขาแล้วนะครับ
แต่คนยิงก็คือโจ
ครับผม
อ่าแล้วคนขี่ชื่ออะไร
ชื่อโอ๊ตครับ
โอ๊ต
นามสกุลเดียวกับอีกแล้วครับ
แสงเนตร
ทั้งคู่เลยครับนามสกุลแสงเนตรด้วยกันทั้งคู่
นามสกุลแสงเนตรด้วยกันทั้งคู่
ครับผม
อ่ะจำชื่อจริงเขาไม่ได้
ครับ
ถูกไหมฮะเออที่เราพูดแบบนี้ได้เพราะเขามีหมายจับแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีหมายจับหายทั้งคู่เลยนะจับไม่ได้ทั้งคู่เลย
ก็มี ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ๊ตเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
ครับผม
นะฮะส่วนโจเป็นคนนั่งซ้อนแล้วลงไปยิง
ใช่ครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องสองคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแต่โจคือน้องคนละแม่
ครับ ครับ
กับทางเต้ยที่เคยถูกบุ๊กยิง
ครับผม
เรื่องนี้พี่สุดท้ายพี่พาไปร้องได้ไหม
ทำสำนวนสอบสวนดีๆนะเนี่ยคดียิงกันตายนครปฐมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิถ้าพ่อไม่มั่นใจพื้นที่เอามาให้กองปราบทำก็ทำหนังสือยื่นมาว่ามีเหตุผลใดที่ ไม่สามารถที่จะให้สภ.เมืองนครปฐมทำสำนวนคดีได้อันนี้พูดถึงเกินกว่าการจับแล้วนะ
อืม
อาจจะต้องไปยื่นที่สตชแหละนะถ้าอย่างนั้นนะเพราะบางคดีเดี๋ยวไปขึ้นศาลศาลยกขึ้นมามีปัญหาอีก
อืม อ่ะผมว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพอจบรายการเนี่ยพ่อลองติดต่อไปที่ทางสภ.อีกทีหนึ่งว่าสรุปคือจะยังไงครับ เนอะคือถ้าเกิดว่า
ผมผมบอกตรงครับผมผมไม่ไม่ไม่อยากโทรไปแล้วครับ
ทำไมฮะ
เพราะผมไม่เชื่อมั่นในการทำงานที่นครปฐมแล้วผมอยากเข้ามาที่กรุงเทพเลยครับ
อยากเข้ามาเลยเพราะพ่อรอมานานแล้วไปคุยมากี่ครั้งแล้วกับตำรวจที่นครปฐม
ครับผม ครับผม สามสี่หนแล้วครับ
ก็ยังอยู่อย่างนี้
ครับผม
เขาให้เหตุผลว่า
กำลังตามอยู่ครับ
กำลังตามอยู่
ครับผม
พ่อกลัวเหรอพ่อกลัวเหรอ
กลัวกลัวไม่ได้
พ่อกลัวเหรอ เขาถามคำนี้ถูกไหม
ใช่
พ่อกลัวเหรอ
กลัวอิทธิพลอะไรเหรอ
พ่อเขาบอกว่าพ่อกลัว ถูกไหมฮะ เนี่ยตำรวจถามพ่อพ่อกลัวเหรอพ่อกลัวเหรอกลัวเหรอคุณกลัวเหรอ
อืม
ก็ไม่เขากลัวยังไงอ่ะในเมื่อ คนร้ายยังจับไม่ได้เลยเดือนกว่าแล้วนะฮะ
ครับ
อ้าวโอเคนะครับก็เรื่องนี้เดี๋ยวยังไง จะลองถามดูจะตามให้ดูอีกทีแล้วกัน นะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องให้ให้ทางพ่อเขาไปยื่นเลยไม่ต้องไปรอ
นะยื่นเลยนะ
ทางทาง
เอา
ท้องที่ทำก็ทำไป
เอาหมายจับไปยื่นเหรอครับ
ใช่ใช่หลักฐานเรามีประมาณนั้นเรามีแค่นี้แหละประชาชนอย่างเรา
ครับผม ครับ
อ่าพ่อพร้อมยื่นไหมฮะ
พร้อมเลยครับ
อ่าพร้อมยื่นอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อที่กองปราบให้อ่ะ
ครับ
ลองดูนะครับลองดูนะฮะอันนี้คือขอโทษนะครับเราไม่ได้ข้ามหน้าข้ามตาทางฝั่งของนครปฐมแต่เป็นความจำนงของพ่อเขา
ครับ
เขาต้องการแบบนี้คือเขาไม่เชื่อมั่น
ครับ
ในเมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วเขาขอให้เราช่วยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองประสานให้
ครับ
นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ